ฮวงจุ้ยเหวินช่างสวัสดีครับ เช้านี้อากาศที่เชียงใหม่ ครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะผมกำลังเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว การมาเชียงใหม่ครั้งนี้นะครับก็สำเร็จลุล่วง ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ happy กันหมด ทั้งเจ้าของที่นะ นายหน้าแล้วก็คนซื้อผมนะครับ win win ทั้ง3ฝ่ายผมไม่ทิ้งนายหน้านะครับถึงแม้ผมจะ หาคนขายจนเจอนะเราไม่ทิ้งเราไม่ตัดนายหน้าทิ้งนะครับ อย่างที่บอกสังคมเดี๋ยวนี้มันสังคมออนไลน์ถ้าคุณตัดนายหน้าทิ้ง ถ้าเขาไปโพสต์แฉคุณจบนะครับฝังกบไม่ได้เกิด <laughs> นั้นเราจะไม่ทิ้งใครนะครับเราต้องมีความซื่อสัตย์นะครับ เรื่องเอกสารอะไรผมก็พร้อมหมดละที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของ ธนาคารนะครับ ทีมที่อยู่ในธนาคารก็จะดันเรื่องให้ผมเพราะว่าก่อนมานี่เราก็ไปปรึกษาธนาคารหมดละ เขาก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมผมเขาพร้อมที่จะดันเรื่องให้เรานะครับเขาแนะนำหมดว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งนะ ก็ สมัยนี้คุณจะทำอะไรคุณต้องมีทีมมีพรรคมีพวกมี connection นะ ต้องเป็นมิตรกับคนรอบข้างทุกคนนะถ้าคุณไม่มีทีมไม่มี connection ยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าภาษา คนทำขายตรงเขาเรียกว่ามีอะไรเครือข่าย คุณต้องมีเครือข่ายของผู้ขายนะ เครือข่ายของหัวหน้าทีมเนี่ยถ้าคุณไม่มีเครือข่ายคุณก็ไปไม่รอดหัวเดียวกระเทียมลีบเจ๊งล้มเลิกนะเหมือนผม อะเลิกจากการทำขายตรงแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะเครือข่ายในมือน้อยมากๆนะ ตอนนี้ก็มาพูดเรื่องของเครดิตนะครับเครดิตมันก็คือความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือส่วนตัว ความน่าเชื่อถือที่ธนาคารมีให้เราคนรอบข้างมีให้เราไอ้คนเครดิตดีหมายความว่าคุณมีความเชื่อถือนะมีความน่าไว้ใจเชื่อใจได้นะ เหมือนผมเนี่ยผมก็สร้างเครดิตกับธนาคารมาใช้เวลาสร้างมาก็หลายปีนะ จนเราเป็นลูกหนี้ชั้นดีของธนาคารธนาคารอยากได้ลูกหนี้ชั้นดีคือเอาเงินของธนาคารออกมาใช่ไหมธนาคาร กลัวที่สุดคือ เอาเงินให้กู้ไปแล้วชักดาบไม่คืนเขาเนี่ยธนาคารก็เขากลัวแค่นี้แหละกลัวไม่ได้เงินคืนเจ้าหนี้ทุกคนกลัวไม่ได้เงินคืน ถ้าคุณมีระเบียบวินัยส่งค่างวดตรงเวลานะไม่ชักดาบเขานะ แบบเนี้ยเจ้าหนี้ชอบเพราะอะไรเพราะเจ้าหนี้รายได้ของเจ้าหนี้ของธนาคารคือดอกเบี้ยถ้าไม่มีดอกเบี้ยธนาคารก็อยู่ไม่ได้งั้นเขาต้องปล่อยกู้นะ ไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามเรากู้นะห้ามเรามีบ้านหลังเดียวห้ามเรามีรถคันเดียวอะไรพวกนี้ใช่ไหมไม่มีกฎหมายข้อไหนห้ามนะแค่เรา ส่งค่างวดเขาให้ตรงเวลาเครดิตคุณก็ได้นะเครดิตคุณก็ดีเจ้าหนี้ที่ไหนก็อยากปล่อยกู้ เหมือนไอ้พวกปล่อยกู้นอกระบบอย่างเงี้ย อาบังเงี้ย เป็นแหล่งทุนชั้นยอดเลยนะในสายตาผมอะ เพราะพวกนี้มีความเมตตาสูงมากที่กล้าให้เงินเราอะนะ ถ้าเรามีระเบียบวินัยเอาเงินมาลงทุนค้าขายไม่เอาเงินไปใช้ผิดประเภทนะไม่ใช่เอาเงินในบางมา102ต่อวัน แล้วก็เอาไปซื้อเหล้ากินซื้อมือโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้มันไม่ก่อให้เกิดรายได้ใช่ไหม พอเขามาเก็บ ดอก102 บาทเงี้ยไม่มีให้เขาเงี้ย มันเขาก็ไม่กล้าให้คุณอีกแหละคุณไปขอใครได้อะนะถ้าเป็นพวกนอกระบบ ทวงบ่อยๆไม่ได้มันก็กระทืบอย่างเงี้ยคุณจะไปโทษใครอ่ะคุณก็ต้องโทษตัวคุณเองเพราะคุณทำลายเครดิตของตัวคุณเองอะนะ จงรักษาเครดิตให้ดีสร้างเครดิตและรักษาเครดิตให้ดีนะครับ ถ้าเรารักษาเครดิตดีนะครับ คุณจะไปเอาเงินที่ไหนก็มีแต่คนหยิบยื่นให้นะ มันก็จะมีทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆถ้าคุณเบี้ยวนี่มันก็จบนี่ผมเน้นย้ำมากเลย เหมือนถ้าเราเปิดร้านค้า มีคนเอาของมาลงให้เราขายใช่ไหมให้เครดิตเราเอาของให้เราไปขายก่อนเลยนะจ่ายทีหลังอย่างเงี้ยเราเอากำไรไปใช้เอาทุนไปคืนเขาถ้าคุณทำได้แบบนี้ใครๆก็อยากเอาของมาให้คุณขายแต่ถ้าคุณเอาไปขายแล้วเอาไปใช้ทั้งกำไรทั้งทุนอย่างเงี้ยแล้วไม่คืนเขาเงี้ย เขาฟ้องคุณแน่ไม่ฟ้องก็ส่งคนไปกระทืบ <laughs> ผมก็เคยโดนลูกค้าชักดาบ เอาของผมไม่ขายแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์ เราไปทวงจนเราอายเจ้าหนี้อายแทนอ่ะ <laughs> สุดท้ายแล้วว่า ไอ้คือมันโกงมันไม่ได้โกงผมคนเดียวมันโกงเจ้าหนี้รายอื่นๆด้วย สุดท้ายคนอื่นส่งลูกน้องไปกระทืบ <laughs> มันไม่เอาตังค์กระทืบแม่งเลย <laughs> ใช่ไหมคุณเองไปกล้าฟ้องตำรวจเหรอใช่ไหม ถ้าไปฟ้องตำรวจเผลอไอ้พวกนี้แม่งมีตังค์จ้างตำรวจกระทืบพวกคุณอีก <laughs> หนักกว่าอีกนะ โอเคนะครับ จงสร้างเครดิตและรักษาเครดิตให้ดีนะครับนี่ก็เป็น เทคนิคหนึ่งในการ ใช้เงินคนอื่นนะใช้เงินคนอื่นมาสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเรานะครับสวัสดีครับ